อ่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
วิทยาเขตภูเก็ต
ขายไปว่าได้ โอเคมาเราอยู่ไหนกันคะ
อยู่ที่
ขอใจ
<laughs> ใช่
เอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เราอยู่ที่หอชาย
โอ้
หนึ่งสอง
มึงบอกว่าอยู่มอสิมึงจะหอยายทำไมเรา
สักอย่าง อ้าวมาบอกมึงก็อยู่หอชายไม่ใช่ไม่ใช่คัดคัดเรา
ภูเก็ต
ที่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต
อะไร โอเคเกตเออ
จังหวัดภูเก็ต
จะจะไปไหนบอกมา
เราจะไป
เดินรอบมอกินข้าวหรือเดินรอบมอ
กินข้าว กินข้าวแล้วก็เดินเล่นที่ มอนี่แหละ
ใช่
ใช่
แต่ว่าเราจะเดินกินข้าวก่อนจะเล่นก่อน อ๋อย่อยก่อนแล้วเข้าไปกินข้าวเหรอ
ได้แล้วนี่หอชาย
ได้ อ่าขอใช่ เดี๋ยว เราจะไม่เข้าไปนะเพราะเราเข้าไปไม่ได้
เอ้า
แต่เข้าใต้หอได้นะ
เหรอ
ใช่ก็เรานั่งนั่งเรา
อ่ะแล้วแล้วไหนบอกมันจะกินหอชาย
ก็ค่อยกลับมาได้ไหม
โอเค พูดไหมว่ากูอยู่คณะอะไร
อ่ะพูด
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ส้มโอวิเทศ ไอ บี อี
ติ๊งติ๊งเดี๋ยวแปะไอจีไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวแปะไอจีตึงไว้
ไอ บี International
นี่จะอะไร
Business China ไอบีซี
พร้อมหรือยังกับการเรียนในวันที่สิบห้านี้
คิดว่าน่าจะโอเคเพราะว่า มีเพื่อนเยอะเหมือนกันคิดว่าน่าจะไหวอยู่ ไหวอยู่เท่ากับ
วายูเท่ากับ
เออเรียนเรียนไปก่อนถ้าสอบว่ากันอีกทีสอบโทอีก
เรียนเรียน ทำทำ
ขีด
ไม่ไม่เหลือแล้วโทอีกอะคือเหลือแต่กายหยาบ
วิญญาณหลุด
อ๋อเดี๋ยววันนี้เราจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมแล้วก็มีไปกินเลี้ยง
ใช่คอนเสิร์ตคณะเหรอคอนเสิร์ตเหรอคอนเสิร์ตมหาลัย
มันเรียกคณะอะไร
something
หรือมันมันจากตึกไหนวะ
จัดที่ตรงนั้นมึงที่เราเจอที่อะไรวะ ที่เราไปเดินที่ตรงนั้นอ่ะที่
ที่ ที่เราบอกว่าฝนทิพย์จะมาอยู่อะเหรอ
เออที่เออที่ตรงนั้นอ่ะถ้าตอนกูอยู่ห้องอ่ะหน้าม้ากูจะดีเว้ยแต่ถ้ากูมาถ่ายอ่ะหน้าม้ากูจะแย่เพราะว่าท่านอภัยทุกคน
อ๋อ หน้ามามันก็จะอยู่กับสภาพอากาศโอ้ my god รถมา เขา
ใช
ไปกัน่ถนนนะทุกคนตอนนี้
ตรงนั้นมันกูสุด
เออมึงรู้ป่ะกูไล่ข่าวว่ามีคนบอกว่าถ้าเราจะเดินที่มออะห้ามเดินย้อนสอนเว้ย ตอนนี้กูโดนกูโดนย้อนสอนฉ่ำเลยหรือเปล่าวะ
อะไรอ่ะอุ้ยรถ รถมา
อ่ะกูว่ากูย้อนสอนเพราะอะไร
อ๋อรถมา
เอา เราจะเดินไปนู่นใช่ไหม นะ
ใช่ได้
โอเค ตรงนี้คือตึกคณบดีนะทุกคน มันเห็นปะวะ เห็นแหละ
ใช่ตึกคณะบดีใหญ่มากแบบ
ใช่ ไปตึกคณบดีก่อนก็ได้ไป
ตอนกลางคืนอะจริงผู้ชายหล่อมากผู้ชายหล่อมาก
ใช่ ผู้ชายอีกแล้ว
ผู้ชายหล่อมาก เอส โอ เอส ผู้ชายหล่อมาก
ว้าย
ว้ายอ๋อ
ผู้ชายหล่อมาก เอส โอ เอส ค่ะ
เอส โอ เอส ผู้ชายหล่อมาก <laughs> อุ้ยแต่ว่าที่เนี่ยผู้ชายงานดีหลายคนนะแบบ แล้วก็ผู้หญิงอ่ะก็สวยหลายคนมาก ดูอินเตอร์มากต่างจากกูอ้าเห็นไหม
ถูกแล้วเราอ่ะ นี่คณบดี นี่พระบิดาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
ใหญ่มากแบบไม่เคยเข้าไปนะเพราะมันน่าจะยัง
ใช่ ตรงนี้ก็คือประตูอีกประตูหนึ่ง
ไม่เปิดหรอก
ใช่เป็นประตูหน้าหรือหลังวะมึง หลังมอค่ะ ประตูหลังมอ
ใช่สวยมาก
อืมฉ่ำมาก
สวยมากตอนเย็นอ่ะก็สวยแบบมันมันดูยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะเออ
ใช่มัน มันมันมีแสง แต่ว่าแสงมาไม่ค่อยเยอะอะ
มันฝนจะตก ใช่อุ้ยเพิ่งเห็นเลยอ๋อนี่สตาร์ท
โอเคมาถึงตาเราแหละ แล้วเราจะเดินไปไหนนี่เคยไม่เคยเดินฝั่งนี้เลยนะแบบว่า เคยเดินมาแต่ไม่เคยเดินมาแบบอย่างเงี้ยสำรวจมอ ตรงนี้คืออะไรวะมึงอ๋อ
ใช่
ตรงนี้คือสนาม
อะไรเขาเรียกคอมเพล็กซ์อะไรสักอย่างสนามบอล
กีฬาฟุตบอลใช่แล้วก็เดี๋ยว
ว่ายน้ำ
เดี๋ยวตรงทางเดินตรงนี้มันจะมีตลาดใช่ไหมตอนวันศุกร์
จริงเหรอ
ใช่แต่ตอนนี้เหมือนเขาเอาโต๊ะออกแล้วอะน่าจะรอเปิดเทอมมั้ง
อ๋อ
ตอนนี้มีที่นั่งด้วย แต่ว่าใครมาช่วงกรกฎาคือเตรียมร่มมาด้วยนะทุกคน
เออใช่ใช่ใช่
หน้าฝนช่ำเลย
ฝนตกทุกวันเลยตอนเช้าอ่ะ
ใช่แบบ
ตกหนักด้วยนะแต่ว่ามันก็แบบตกตกหยุดหยุดผ่านนั้นแหละ
มันมัน
แต่ตอนเช้าหนักอยู่นะ
น้องตกแบบว่า ตกเช้าตกเที่ยงเที่ยงแดดออกเย็นฝนตกเหมือนนั้นแหละ
นั้น
ทุกคนต้องแบบว่า เรียกว่าเอาร่มมานะเพราะว่ามันไม่แน่นอนแหละต้องลุ้นต้องลุ้นเอา
อืมเหมือนนี่ยังไม่ซื้อร่มใช่ไหมก็เลยออกไปไหนไม่ได้เลย
ใช
แบบมัน่ ตกหนักอ่ะ
นี่มีร่มเลยไม่ได้เอาออกไปเลยเพราะว่าแบบตอนออกนั้นฝนไม่ตกพอขากลับอะตก
เออจริง
หน่อยอะ
แรงมากแต่ตอนนี้ร้อนอ่ะตอนเช้าฝนตกหนักมากตอนนี้ร้อนเพราะว่าแบบอบอ้าว
ใช
ดูได้จากหน้ามานี่จริงตอนแรกตอนหน้ามาอยู่บนห้องอ่ะไม่เป็นอย่างนี้นะมันจะสวยกว่านี้ไม่ได้
่ ต้องถ่ายรูปตั้งแต่บนห้องมาแปะละ
โอ้โห
เฮ้ย
ขีด
เผื่อต้องการไงเออ
เออแล้วกูก็ไม่ได้เอาไอ้นั้นมาด้วย
จริงๆอ่ะตอนนี้ถ่ายสองคนแต่เพื่อนจริงๆสิบกว่าคนได้
เพื่อนเยอะมากแบบ
ใช่ ทุกคนหาเพื่อนกันง่ายๆนะแบบเพื่อนทุกคน
หลายคนอะ
friendly แบบว่าแต่ว่าต้องดูดีๆแต่ก็ทุกคน friendly ใช่แบบว่าสังคมโอเคเลยใช่ไหม
ได้ อืมแบบ
อืม
มันอาจจะเพราะแบบมันเล็กด้วยมั้งแบบมันยังมีอยู่สี่คณะอะแล้วแบบมัน มันรู้จักกันหมดนะรู้จักข้ามคณะด้วยอะแบบเออถึงว่าจะเรียนอินเตอร์แต่ว่ารู้สึกว่าคือทุกคนก็แบบยังไงวะแบบก็ชิวๆอะไม่ได้แบบติด
ใช่
glam ติดคุณหนูอะไรขนาดนั้นมาก
ใช่
เออ
สามารถใส่กางเกงช้างได้ค่ะทุกคนไม่ต้องติดแกรมอะไรเยอะ
จริงแบบไม่ได้ขนาดนั้นแล้วก็แบบ support กันดีมากแบบรู้สึกนะว่าเหมือน
ใช่
cheer up อะสนับสนุน
ใช่ฉีดยากันช้ำ
ถ้าเพื่อนอยากทำอะไรอะไรเงี้ยเออถ้าแบบประมาณนี้
อืม
รู้สึกว่าดีโอเค
ตรงนี้คือตึก
งั้น
เอ่อ อุ๊ย แกต้นอะไร <laughs> ตึกอะไรอ่ะ ตรงเทคโนโลยี
ตึก ใช่
รู้ตึกคอมพิวเตอร์วะไม่แต่เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมใช่ ตึกสีม่วงช่ำๆอยู่ตึก
ส่วนสีม่วงที่เป็นแบบม่วง
ม่วงมากม่วงตะโกน
ม่วง ม่วงแบบม่วงจริงๆอะม่วงที่ไม่พาทงพาเทลไม่ใช่ม่วงอ่อนนะ
ยังยังไม่พ้นสนามกีฬาฟุตบอลเลยอะเนี่ย
ม่วงคือ
แล้วก็นี่เป็นประตูอีกประตูนึงทุกคนเห็นไหมอ่ะน่ะ เนี่ยสีเหลืองๆนั่นอ่ะ ใช่ หมดแล้วนี่ประตูหน้ามอทุกคน เดี๋ยวเราเราเราเดินเจอกับ
เพื่อน
ฝนทิพย์ปะ <laughs> กูว่าใช่แน่เลย
ไม่รู้ว่าเอาเขา มันก็ไปดูในมอ
จะเข้าไปได้ ออกอะไรออกไม่ได้ ออกไม่ได้ของจริง
โอ้นะมีต้นอะไรนะเขาเรียก
ซึ่งต้นสีตังไหม
นั่นต้นอะไรวะเออต้นสีตังเขาบอกว่าถ้าต้นสีตังตกใส่หัวจะเรียนไม่จบ
ถูก
มันมันไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบของเขาเรียกอะไรวะของมอไหมหรือว่ามันเป็นของแบบทุกมอเลย
ใช
ไม่ใช่ขอ่งมอปะ
มันจะเห็นได้ยังไงวะเนี่ย
เห็นอะไร
เราขออนุญาตถ่ายต้น ต้นสีตังแป๊บนึง มันจะเห็นปะอ๋ออยู่ตรงฝั่งนี้สิ นี่ทุกคน นี่ต้นสีม่วงๆนั่นอะข้างหลังเรา
เนี่ย เออแล้วแบบมีอยู่หลายต้นมากเลยในมออะแล้วต้องแบบ <laughs> ปิดหัว
เดินหลบ เดินหลบ เดินหลบ
ใช่
เพราะเดินเดินตรงทางเดินเพราะว่าต้นสีตังอยู่บนถนนนะคะทุกคนเราไม่สามารถเดินตรงนั้นได้
ตึกใหญ่มากตึกหรูมากด้วย
ใช่ เหมือนเป็นตึกใหม่แบบใหม่สุด
ใช่ใช่ใช่แต่ตึกเราก็ตึกซีโออ่ะสวยเอ้ยไม่เคยเดินมาทางนี้เลยเฮ้ยเจ๋งเอาจริงๆว่ามันค่อนข้างธรรมชาติมากเลยแบบ
ๆใช่ธรรมชาติมากทุกคน
ธรรมชาติมาก
รู้ไหมเราเจออะไรมาแล้วผ่านมาประมาณกี่วันนะสี่เจ็ดวันได้มั้ง เราเจอมาทั้งงู ทั้งน้องบุ๋ย เจอเจอใครอีกเราเจอน้องเอี้ยง เราเจอ
นกหัวล้าน
น้องเอี้ยงหัวล้านด้วยทุกคน
เอ อคือแบบโคตรธรรมชาติอะแต่ว่าสวนมันร่มรื่นนะตอนเย็นนั้นมันจะแบบสงบอะไม่ค่อยมีแบบเสียงอะไร
อันนี้ก็เสียงลิงป้ามึง
บ้ามีลิงด้วยเหรอ
มีสิ
จริงเหรอไม่ใช่เสียงนกหรือเปล่า
อันนี้ตึกคณะ วิเทศจะเข้าไปปะ
ได้ได้
ได้ เดินออกมาทางนี้นะ
วิเทศอีอี
วิเทศอะเราถ่ายคลิปไปตอนนั้นแล้วตอนของลีน ตอน อี พีสาม
อ๋อ
อ๋อ อี พี สอง อันนี้ อี พี สาม
อันนี้ตึกอะไรวะแคมปัส
ใช่ อันนี้ตึก
มันโรงแรมแบบโรงแรมของต่างชาติไปไม่รู้
อันนี้ตึกอันนั้น ตึกการท่องเที่ยว ฉ่ำมาก รถมามึงเข้าในหน่อย ขออนุญาตจอดให้รถผ่านก่อนนะคะทุกคน โอเค
มันฝน
ทุกคนจะเห็นว่าเป็นสีเขียวเยอะมากแบบ
อืม
มอสีเขียวสุด
ร่มรื่นอะแบบไม่ได้ไม่ได้อยู่ในคือมันอยู่ในเมืองแต่มันแบบ ไม่ได้อยู่ในเมืองขนาดนั้นนะแบบแต่ว่าขับรถออกไปก็จะเป็นเมืองละแต่ว่าที่เนี้ยมันไม่ได้เมืองอะมันมันมันวะ
ๆใช่ ใช่ มันอยู่บนควนทุกคน
เอออยู่บนควนอะ
แล้วพอลงควนจะเจอเซ็นทรัลเลย
ยาใช่
แล้วแบบจะเจอเซ็นทรัลจะเจอแบบพวกห้างแบบทุกคนแบบมันอยู่ติดกันหมดเลยเว้ย
พอดี เออใช่บิ๊กซีเออไม่ใช่โลตัสอะไรอย่างเงี้ยแบบจากเซ็นทรัลแล้วก็ขับไปนิดเดียวก็จะเจอบิ๊กซีแล้วแบบมันอยู่ติดติดกันหมดเลยอ่ะเออเลือกว่าจะซื้อที่ไหนละกันแต่รู้สึกว่ามันหรูนะห้างทุกห้างหรูเลยที่นี่อ่ะแบบ
ใช่ ไม่เราเราเซ็นทรัลนะ
ดี
นี่คนเด็กหาดใหญ่ใช่ป่ะนี่ก็เด็กสงขลาใช่ไหม
เหมือนกันอะ
แล้วเซ็นทรัลหาดใหญ่อะถือถือว่าเล็กไปเลยอะ
อืม แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบที่เนี้ยเดินทางไม่ค่อยสะดวกอะแบบรู้สึกว่าค่าอะไรอย่างเงี้ยมันแพงแต่คือมันปกติของคนที่นี่แหละแต่แบบเหมือนถ้าบ้านเราอะมันจะเป็นแบบสองแถวใช่ไหมที่หาดใหญ่อะ
ใช่
ก็จะแบบมันมันไปไหนได้สะดวกอะประมาณนั้น
ใครพกรถเครื่องมาก็เอารถเครื่องมานะทุกคน
แต่ว่าต้องขับรถดีๆอะที่นี่ขับรถได้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า
จริงๆอืม
ก็โอเคอะรวมๆทุกทุกที่มีข้อดีข้อเสีย
นี่ตึกการการท่องเที่ยวทุกคน
คือการท่องเที่ยวหรูมากด้านในคือแบบมีอะไรนะ
มา นี่ไง
เครื่องบินจำลอง
มีเครื่องบินจำลอง จะเห็นปะวะ
อืม
นี่นี่ทุกคน ถูกต้อง มีเครื่องบินจำลองให้นะ ใครอยากเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนคาบินฮูดก็ได้
จวดจวด
สวสเออ
ก็ดีนะตอบโจทย์
มา
อืมคุณดู เขามาดูนะ
โอ้ เขาดูอะไรกันนะ
เขาแบบ
มึง เราอ้อมได้ปะ เพราะว่ากูถ่ายไปแล้ว
เอาไปทางขวา
ไปซีอีก็ได้มั้ง
ได้
อันนี้เราตึก เอ้ย เราได้ข่าวว่าตึกเอ่อคอมพิวเตอร์เขาไว้นั้น เขาสร้างใหม่เว้ย ซี โอ ซี อ่ะ เขาจะสร้างตึกใหม่
เหรอ
เออ สองห้า สองศูนย์สองห้ามั้งเสร็จ
อ๋อ
ตึกวิเทศค่ะ ตึกของเราเอง เย้
ใหญ่มากทุกคนแบบ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
ดีอ่ะดีไซน์ดีชอบดีไซน์มากเลย
อยู่ อยู่กลางมอเลย
มันเป็นโค้งอ่ะมันมน
อยู่กลางมอเลย อ๋อ แล้วก็เผื่อใครเป็นทาสแมวที่นี่นะ คือแบบตอบโจทย์ทุกถูกทุกข้อ เพราะว่าที่นี่แมวเยอะมาก
ใช่
วันนี้เจอไปแล้วประมาณ ตัวสองตัวมั้งเดินออกจากหอมา มึงสามแยกไปไหน
สามแยกไปไหน อันนี้มันจะเชื่อมกันหมดเลยอ่ะ เออทางอ่ะ
ใช่
ทุกทางทุกคณะมันจะเชื่อมกันหมดเลยแบบ เหมือนแบบวิเทศก็ไปสามารถไปเทคเอ้ยแบบเทคโนป่ะแล้วก็แบบสามารถไปซีโออะไรเงี้ยคือมันจะมีแบบทางเชื่อมกันมันมีสี่คณะเอง <laughs> อันนี้จะเป็นอะไรวะอ๋อมันเป็นแบบอะไรอะโรงแรมมันมึงแบบ
ใช่ อ๋อ นี่คือ
แต่อันเนี้ยมันเข้าไม่ได้นะมันต้องใช้บัตรเข้า
โรงแรมใช่
ต้องใช้สแกนตีตี
เรา สมมติว่าแบบคนเข้าหอใช่ไหมคือแบบแล้วไม่มีโรงแรมจองเพราะว่าแถวๆนี้มันโรงแรมมันน้อยใช่ไหมก็มานอนโรงแรมหอได้นะ
ใช่ใช่
อันนี้ตึก ซี โอ ซี มึงจะเข้าเหรอ
คืออะไรซี
อ้อมมึงดีกว่าไม่กลัว มีผีเสื้อด้วยดูหน้าเราแต่เราถ่ายไม่ติดมั้งคิดว่า
นั่นสิโอ้
โอ้น่าถ้าเกิดได้ยินเสียงเพลงก็คือเดี๋ยววันนี้จะมีคอนเสิร์ตอย่างที่บอก
ไม่ใช่แล้วก็เทคโนไปรับน้องอยู่
ใช่เทคโนหรือว่าท่องเที่ยวไม่แน่ใจอ๋อท่องเที่ยวหรือเปล่าเห็นเขาถือป้ายอยู่เอ้ยแต่ว่ามอมีแบบมีห้องดนตรีให้มีสระว่ายน้ำเนาะแล้วก็มีอะไรอีกบ้างวะ
ความสะดวกครบครัน
ใช่มีดน
ฟิตนงฟิตเนสมีหมด
มีฟิตเนส
มีทุกกีฬาเลย แบบค่าอะไรวะค่าสระว่ายน้ำมันก็ถูก ค่านักศึกษายี่สิบบาท แต่ว่าถ้าแบบคนทั่วไปที่เข้ามาแปดสิบบาท
ใช่
รู้ถึงสองทุ่ม ดีมากสระดีมาก
ไป เราไปตึกศูนย์การเรียนรู้ไหม
ไม่มีตึกอะไรอย่างนี้ เมื่อกี้เราไปอะไรแล้ว
เรามาฝั่งนี้แล้วแต่ว่าเราอันเราไปฝั่งนู้นใช่ไหมแล้วเราก็อ้อมมานี่เราอันก็อันนี้ก็คือตึก ซี โอ ซี
เออตึกซีโอไปเมื่อกี้ถ่ายตึกซีโอ
ถ่ายด้านหลังมาไม่ถ่ายด้านหน้าสิ
ไปเยอะนะนั่นแคนทีน
แคนทีนค่ะ
แคนทีนรวมนะระวัง
ช่ำเกิน
แต่ว่าคณะเราไม่มี canteen ใช่ไหมแบบ canteen ที่เป็นของ
ไม่มีแคนทีนนะมีแคนทีนรวมอย่างเดียว
เออมันจะมี canteen รวมอ่ะ
แคนทีนรวม
อาจจะเพราะแบบมันไม่ค่อยมีใคร
วันนี้วันเสาร์ร้านปิดทุกร้านเลยค่ะทุกคนให้เตรียมของกินดีๆนะเพราะว่า
แต่ว่าด้านล่างหอมันจะมีแบบไอ้นี่นะ
นี่ตึก ซี โอ ซี ซึ่งก็
รู้สึกทุกคนหรูมากเลย
ใช่แล้วดูตึกเรา
อยู่กับคฤหาสน์
มา
แบบมันแบบดีอ่ะ
เราอ้อมทีนี้เพราะว่าจะเดินมาแล้วจะกลับไปที่เดิมกลับไปตึกเทคโนโลยี
ตรงไหนวะสีม่วงอ่ะเหรอ
มันเป็นวง เออมันเป็นวงกลมไงตรงนี้เป็นภาษา
นี่อะไรวะไม่รู้
ภาษาฝรั่งเศสอันนี้ไม่รู้
ห้าร้อยเมตร
ไว้มึงเลือกเอามึงถือให้เจ้าของถือบ้างกูหนัก
เฮ้ย
กูหนัก
เฮ้ยการเดินโล่งมากเลยอ่ะ
กูหนัก ไปตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ ตึกอะไรวะกูไม่รู้ตึกอะไรเพิ่งมาไม่กี่วันเอง
ตึก อะไรอะเทคโนอะไรวะซี
อ๋อเราจะเราตรงนี้เป็น เรียกว่าสนามเทนนิสได้มั้งคิดว่านะเราว่าเทนนิสได้ แล้วก็จะผ่าน่จะผ่านซอยหอเรา
ใช ไหนวะนั่นไงอ่ะ
เห็นไหม ใช่ อันนี้ยังไม่ใช่ซอยหอ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ๋อตรงนั้นซอยหอ
ใช่เมื่อกี้เราออกจากหอใช่ไหมแล้วก็เดินวนแล้วครบแล้วหนึ่งรอบ
ใช่
ฉ่ำมากแล้วก็จะออกไปหาอะไรกินกันประเดี๋ยว
กินที่ไหน
ไปหน้าเซเว่นไหม อยากกินไก่ไหมไม่ไม่ได้กินเพีย
ไออ๋อ
ทุกคน
ร้านตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆร้านโกโก้นั่นแหละ
จริงเหรอ
อยู่ติดกันเลย
ร้อนมากแม่ไม่ไหวเลย
เออมีเต่าบินด้วยทุกคนมีเต่าบินทุกคน
มันอยู่ในคณะอยู่ในตึกคณะ
อยู่ในตึกศูนย์การเรียนรู้อยู่ใน learning
แต่ว่ายังไม่ให้ไปดูนะเลยที่สระว่ายน้ำ
อืมร่มโอภาไหม เราไม่รู้จักยังไม่เคยไป
อ๋อได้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 
อันนี้เป็นสนามบาสนะคะทุกคน
อืมมามา
แล้วก็ ซอยไปก็จะเป็นซอยหอแล้ว
ใช่ ไม่ก็ร้อนมากคือ
ไปสุด
อุ้ยมึง ได้ยินหน่อยทุกคน
ดูเพลงเรา
อยู่ตรงไหนอะ
ดูอยู่นู่น
ไอ้นั้นไหมอะ เพลงอะไรวะเจอกันช้าไปสักอย่างอะ
อ๋อ
อะไรสักอย่างอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันได้ยินไหมวะในกล้องได้ยินแหละ
เออได้ยินมั้ง ทุกคน มันมีสกูตเตอร์ด้วยนะแบบว่าสกูตเตอร์แบบว่า นาทีละสองบาทไหม
ใช่นาทีละสองบาท มันก็สะดวก
ใช้กับ True Money ได้นะ เรียก Grab เข้ามาได้แล้วก็
ใช่
เรียก Grab ได้เรียก Grab ได้ทุกคน
เลือกแก๊ปเลือกเซเว่นได้ อ๋อไม่ใช่เพลงนั้นอะเพลงกูไม่รู้จัก มึงร้อนอะ
ร้อนร้อนร้อนจริงร้อนจริง
กูก็ร้อนให้ไงดิ
ลอกมาวันเที่ยงผมไม่ร้อนได้พี่ เรากำลังอ้อมไปหลังมอคือจุดเดิมที่เราถ่ายให้ดูกันทุกคน
Yes
ร้อนฉ่ำ ทุกคนแบบว่าจะจะมูว่ายามที่นี่เวลาเข้ามันเหมือนสแกนผ่านหน้ามาก มันจะม้วนเลย
แบบ สแกนแบบแบบเหมือนไม่สแกนอะลุงเขาอาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำ
เออใช่แบบว่า ตอนเข้าเราต้องเราต้องชูบัตรบัตรหอใช่ไหมถ้าเกิดยังไม่มีบัตรนักศึกษาใช่ไหม เราต้องชูบัตรหอก่อน
ใช่
แล้วเขาก็จะแบบเหมือนสแกนแบบว่าอืมอืมรับทราบแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ดูว่านั่นคือบัตรจริงไหมคือเขาไม่น่าจะไม่ดูหรอกว่า
<laughs>
ไม่รู้นะอาจจะบาง
แต่ว่า แต่ว่าตรงก่อนจะเข้าหออ่ะเขาก็สแกนอีกทีนะแบบมีป้าแบบมีป้าเขาเรียกมีนะเออมีคุณป้าเขาสแกนอีกทีอ่ะแบบเขาจะดูละเอียดนะแบบใช้ไฟฉายส่องเลยอ่ะ
มีคุณป้าคุณลุงมา ใช่
แบบเขาก็ละเอียดอยู่
เขามองหน้าเราด้วยกับกับบัตรแล้วก็กับซึ่งไม่เหมือนกันเลยสักอย่าง
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ก่อนจะเข้าหออ่ะก็ก็เขาก็ก็เก็บบัตรมันก็ปลอดภัยแหละเอาจริงๆมันมันก็หลายขั้นตอนอ่ะกว่าจะเข้าไปได้อ่ะเออแต่ถ้าบัตรหายอะไรเงี้ยไปแจ้งได้
ใช่ ใช่ เราไปฝั่งนู้นไหมเพราะว่าเราออกก่อนระวังรถด้วยค่ะจริงๆมอใหญ่อยู่นะทุกคน
มอใหญ่มากมันต้องเดินเดินไกลอยู่อะจากหอไปคณะแบบตอนแรกอะรู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่ามันมีอยู่สี่คณะใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ใหญ่อยู่อะแต่ว่ามันอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะร่มร่มรื่นอืมเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ใหญ่เท่าของวิทยาเขตหลักอะเนาะ
อืม
วิทยาเขตหลักใหญ่มากอันนั้น
ถ้าเป็นมอหาดใหญ่อะโอ้ใหญ่บ้า
เพราะมันเป็นมอที่แบบคนทั่วไปอยู่ด้วยแล้วก็เราอะนักศึกษาไง
ใช่ใช่ แต่เหมือนมอหาดใหญ่อะเขาจะเน้นแบบพวกแบบพวกวิทย์สุขภาพอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยเหมือนภูเก็ตอะมันจะแบบรองรับนักท่องเที่ยวใช่ป่ะแล้วแบบภาษามันเขาเรียกอะไรวะมันก็สำคัญอะมันเป็นสถานที่ทางท่องเที่ยว
นี่ไง เอกลักษณ์ของเรา
อะไรอะต้องเพลยังไงเนี่ยเห็นไหมเห็นปะเนี่ยมันเห็นแต่หน้ากูปะเนี่ย
ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวกูค่อยแปะรูปเอาอันนี้คือน่าจะตึก Sport Complex กำลังสร้างอยู่
ใหญ่มาก
มันเสร็จประมาณกันยาเห็นตั้งไว้อะนะไม่รู้เสร็จจริงไหมแต่ว่าถ้าเสร็จแหละเราอะเดินไปเรื่อยๆค่ะออกมาอ้อมแล้วเราเดินประมาณรอบนึงแล้วนะตอนนี้ออกกำลังกายเกินนักศึกษาต่างชาติเยอะนะทุกคน
เหรอ อืม น่า ใช่ใช่ใช่นั่นสองท่าเดียว
ไม่จำเราเขาจะมาแลกเปลี่ยนที่เราประมาณสองเดือน
ใช่ไม่ที่มาสอนนั่นคือแพทย์หรือเปล่า
มีแพทย์แล้วก็มีทั้งต่างต่างชาติด้วย
อ๋อเหรอ
มีนักศึกษาแพทย์ด้วยทุกคน
ใช่แบบมาดี <laughs> ไม่แต่ว่าเออเวลาออกไปไหนอะเช่นห้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือนักเอ้ยแบบต่างชาติฉ่ำมากมาหมดฝรั่งจีน
แพทย์ ฉ่ำจริงทุกคน
ดี อันนี้อันนี้คือตึกอะไรวะ
Sport Complex ปะไม่รู้ว่าตึกประชุมหรือตึก Sport Complex อีกที
เออ something I don't know เหมือนกัน
วาย
เอ้ยมันต้องแบบถ้าแบบเรียนๆไปอ่ะมันต้องแบบมีคลิปที่เราแบบ speak English เว้ยเพราะแบบเราต้องแบบเรียนหลักสูตรอินเตอร์ใช่ไหม
เลยเหรอ
แล้วแบบเอ้ยเอาดี
มึงกว่ากูจะคิดคำออก
<laughs> ค่ะ
เมื่อเมื่อวานนั่งกินโควิดอยู่ก็จะเป็นลมอยู่แล้ว
เออจริงคิดเอาไม่ออกอ่ะไม่รู้
แต่ แต่ไม่เข้าหัวเพราะว่าหิวข้าว ไม่เข้าทั้งสิ้นเพราะว่าอยู่ข้าวมากทุกคนตอนนั้น
เราติวตอนเท่าไหร่ห้าโมงถึง
อืมทุ่มหนึ่ง
ทุ่มทุ่มหนึ่งใช่ไหม
หิวข้าวค่ะตอนนั้น
เราให้ให้อภัยหน้ามาแล้วด้วยนะที่จริงไม่แบบนี้นะทุกคนแต่มันร้อนมันก็เลยแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะนั้นให้กูแปะแบบว่า
เออเดี๋ยวถ่ายรูป <laughs> ตอนที่หน้ามันฉ่ำๆนะ ว่าแม่ล็อกหน้ามาเลยเนี่ย นั่นแหละ
ก็แบบลิซ่าป่ะสเปรย์แดงแห้ง
โอ้
แต่แห้งมันป่ะ
มันก็ได้ดูเหมือนแบบบาร์โค้ดตอนนี้สามารถสแกนได้นะคะ <laughs> สามารถสแกนบาร์โค้ดได้
สแกนรับเงินด่วน
แอร์ไลน์ <laughs> ขอโทษนะ เพิ่งไปตัดมาด้วย
ไปไปไป ทุกคนเราถึงเวลาออกนอกมอแล้วจ้า
อืมแม่ ยาม
ยามยามยาม
มันจะมีแบบไอเนี่ย เขาเรียกอะไร ร้านยังไม่เปิดโอ้หนักเข้าไปอีก <laughs> ทีนี้
นี่มึงเกลียดอะไรวะ
ความเลียว อ๋อเสียงอย่างนี้เหรอ
เออ ค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เยกิโอกิขายไปว่าด้วย
ไหนร้านไหนอะ โอ้
อืมขายไหมนั่นขายอะไรมั้ง
อุ้ยหรอ
ไอ้เชี่ยเนี่ยอะไรเสียวของจริงอ่ะ
<laughs>
อืม อันนี้เสียวไว้ข้ามสวนนะทุกคน
อุ้ยอเมซอนเรามีอเมซอนด้านหน้าด้วยนะเอ้ยด้านหลังมอดิพูดดิ
ลังลังลัง
หลังมออเมซอน
ว้ายนะ
คือเขินยัง
ขาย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 ทุกคน
ไหนอ่ะ
เขาตั้งอยู่นะ ตอนข้ามถนนตามไป
มึงแล้วเราถึง
อ่ะเราเราสั่งกินไหม
กินอะไร
ไก่
เนยอ่ะ
นั่น
<laughs>
กินไหม
ไม่กิน กินเลย
เอาสองไม้ค่ะ
ใส่ซอสไปไหมคะ
ใส่ใส่เลยค่ะ
ไปเลย
ค่ะ เอาค่ะ
ไม่เดี๋ยวกูถือให้
อย่ากินไก่กูนะ
ทุกคนหน้ามาเราไม่ได้เลยอ่ะเราขอโทษนะทำยังไงดี
ค่ะ เอาให้เขากัดปัดทีหนึ่ง
เดี๋ยวนะแล้วเราไม่ได้พกกระบี่มาด้วยโอเคได้ละมัน
ให้ใส่ดนตรีไหมทุกคน
อ๋อ เพลงอะไรอ่ะเราไม่เป็น
ไม่เพลงอะไรด้วยซ้ำหูกูไม่ดีอ่ะ
เอ้ยแต่ว่าได้ยินดนตรีทุกวันเลยเพราะว่ามันเขาแต่ว่าเขาซ้อม
เขาซ้อมกันอยู่ใช่
พอกูเป็นพอเป็นแรปเปอร์ได้ปะ
จบจบจบ
โจะ เยอะสูงไปไหมคอนเสิร์ต
ไปไปเดินไปอันนี้ เดินไปถึงนี่แล้ว
อยู่ไหนวะ อ๋อนี่เพลงนี้กูชอบมาก อยากบอกว่าใจ
อย่า
กูร้องได้แค่เนี้ยแต่ว่า
ว้าย
เห็นไหมหน้ามากูจะเป็นเหี้ยเหมือนเดิมละ
ขวาได้ปะไม่ได้เป็นเกย์ค่ะ ทุกคนให้โอกาสแบบว่า เสื้อเหลืองหล่อมาก ทำอะไรกัน
โอ้น่าหาจริงๆอ่ะมาดูคอนเสิร์ตเหรอ
หนึ่งสองสามทุกคน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เนี่ยมึงมึงจะขายกูไหมเนี่ย
ทุกคนเห็นไหม เราถ่ายเพื่อนดูนะว่าเราถ่ายเพื่อน
เราหลบภัยกันทุกคน
บอกไหมเข้าบอกไหม
สวัสดีค่ะ
ทักทายหน่อยทักทายหน่อยทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
เรามาเป็นนาตาชาที่ เอฟ เอส ที ไอ้ยะ เอฟ เอส ที ไม่ได้รับเชิญพวกเรา
ที่ไหนวะตรงนี้
ตรงตรงข้ามร้านอะ
ตรงนี้เราอยู่ที่
ที่ไหน
เมืองเก่าภูเก็ต
เออ
เพื่อนลงอยู่
แล้วเพื่อนอยู่ไหนวะ
มาร้านอะไรนะชื่ออะไรนะ
ตำจอก
ตามโจคิวบาร์ something สักอย่าง
เออ
ตำจอกคิวบาร์จ้า
เออแล้วกูบอกแล้วกูบอกคิวคิวคิวบาร์คิวบาร์คิวไหมอะคออิวคออีวอคิว
ถูกต้อง คิวบาร์
ปลาหมึก
ฉ่ำมาก อยู่ไหน
สวัสดีจ้าอยู
ตอนนี้อ่ยู่ตำจอก
ใช
ตามโจแอด่ คิวบาร์
เมืองเก่าภูเก็ต
ใช่เมืองเก่า
ติง
จริง เพราะว่า
ไม่มาแล้วอู๋จะพูดอย่างนี้ดิขนลุกอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะมา
มึง
อะไรอ่ะ
อ่ะปะ
แล้ว
อ๋อเหี้ย
ปะปะปะ
บอกว่าเพื่อนเพื่อนประวัติไม่มาเหรอกูรู้เลยใคร
เห็นราคาไม่ได้
เปิดเปิดเปิดรีวิวเลย
ราคา อ๋อมันว่าไปนี่ร้านนี้
นี่
คิวบาร์
อวดแล้ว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  เออ
ก็ทำร้านเดียวกันอ่ะ
สนใจเข้าวอล์กไหม
เข้าแน่นอนอยากเข้ามาก
ดูส่งทุกคนเลยเดี๋ยวส่งทุกคน
เชิญทุกคน
หน้าคือ